สวัสดีครับ ถ้าอยากให้ระยะแม่นยำนะครับในการใช้ Launch Meter ที่เป็นระบบเรดาร์นะครับ ผมแนะนำเลยว่าควรจะใช้ลูกกอล์ฟของตัว RCT นะครับ RCT นี่เป็นแบรนด์ของ Titleist นะครับ พัฒนาร่วมกับตัว Trackman นะครับ เพื่อให้การอ่านข้อมูลที่สำคัญอันนึงก็คือข้อมูลของสปินเนี่ยครับมันมีความแม่นยำนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยผมขอทำความเข้าใจนิดนึงนะครับ คนที่ใช้ Launch Meter ระบบเรดาร์นะครับ ข้อมูลต่างๆ ทุกตัวเนี่ยครับด้วยศักยภาพของตัวเรดาร์มันแม่นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเรดาร์เนี่ยโอ้โหเรดาร์มันเป็นเทคโนโลยีที่เหนือชั้นนะครับ มันมันทำหน้าที่นะครับในการจับพวกสภาพอากาศนะครับ พวกพายุต่างๆนะครับได้แล้วก็จับพวกวัตถุที่ลอยอยู่ในอากาศนะครับ พวกเครื่องบินเครื่องบินอะไรเงี้ยครับ พวกขีปนาวุธต่างๆเนี่ยเรดาร์มันจับได้นะครับ เพราะฉะนั้นที่หลักของเรดาร์คือมันสามารถจับการเคลื่อนที่ของวัตถุ นะครับที่ลอยในอากาศนะครับ ลูกกอล์ฟก็เป็นวัตถุที่ลอยในอากาศนะครับ แต่ว่าเราต้องทำความเข้าใจนิดนึงว่าตัวอัตราสปินตรงนี้ครับ มันจะต้องมีเทคนิคพิเศษนะครับในการจับเพื่อมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับ ฉะนั้นคนที่ซ้อมด้วยตัวเทคโนโลยี Launch Meter ระบบเรดาร์ปัจจุบันมีเหลือแค่ สอง แบรนด์นะครับ ก็คือตัว Trackman กับตัว Flightscope นะครับ เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าไอ้เจ้าตัวเรดาร์เนี่ยมันใช้อะไรในการวัดสปิน โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าใครเคยใช้ไม่ว่าจะเป็น Trackman หรือ Flightscope เนี่ยเขาจะแถมตัวสติกเกอร์อยู่ในซองมานะครับสติกเกอร์จะเป็นสติกเกอร์โลหะ นะครับ มันจะมีความหนาอยู่ หลายๆคนเข้าใจผิดนะครับว่ามันใช้ความเงาในการจับ ตัวสปินนะครับ มันใช้ใช้โลหะแล้วก็ใช้ความหนาในการจับสปินนี่หลักการทำทำหน้าที่แบบนี้ มันจะจับตัวการหมุนของตัวเจ้า dot ตัวเนี้ย dot ตัวเนี้ยที่เราติดที่ลูกกอล์ฟเนี่ยครับหมุนครบหนึ่งรอบก่อนที่จะชนจอมันจะต้องหมุนมาครบหนึ่งรอบ วิธีการเขาจะเอาตัวเนี้ย พุ่งไปที่ตัวหน้าจอมันจะต้องหมุนครบ หนึ่งรอบนะครับ มันถึงจะได้ค่าสปินจากการจับด้วยเรดาร์นะครับ แต่ว่าถ้าเราไม่ติดสติกเกอร์เลยเนี่ยอัตราสปินที่ปรากฏขึ้นเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น Trackman หรือ Flightscope เนี่ยมันจะเป็นการคำนวณไม่ใช่วัดจริง เราจะสังเกตได้ก็คือว่าฟอนต์ตัวที่เป็นตัวเลขนะครับของตัวสปินเนี่ยครับมันจะเป็นฟอนต์เอียง ฟอนต์เฉียงๆครับมันไม่ใช่เป็นฟอนต์ตรง ต้องทำความเข้าใจนิดนึง ทีนี้ไอตัวสปินของพวกเหล็กต่างๆ พวกเนี้ย มันจัดจ้านอยู่แล้ว ยังไงมันก็หมุนครบหนึ่งรอบก่อนที่จะชนจอแน่นอนนะครับ แต่ว่าปัญหาคือว่าถ้าเป็น spin driver โดยเฉพาะคนที่ตีสปินโอ้โหมีความสามารถสูงมาก สามารถทำให้ spin driver เนี่ยมันน้อยๆนะครับแถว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 สองพันปั๊บเนี่ยมันก็จินตนาการภาพตามนะมันก็จะหมุนช้ามาก ช้ามาก มันหมุนช้านะ เพราะว่าสปินมันน้อยไง ไม่เหมือนไอ้พวก wedge wedge มันสปินเป็นหมื่น หมุนช้า แต่ว่าความเร็วลูกกอล์ฟเร็ว มันก็จะเกิดปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือว่ามันหมุนไม่ทันครบหนึ่งรอบเลยนะครับ มันก็ชนจอแล้ว มันจะทำให้การวัดสปินของ driver สำหรับคนที่มี speed สูงๆ พวก long drive นะครับ แล้วก็ อัตราสปินน้อยๆ สองพัน หรือต่ำกว่านั้นเนี่ยครับมันจะหมุนไม่ชนจอ ฉะนั้นเวลาที่คนที่จะใช้ระบบเรดาร์ต้องเข้าใจนิดนึงว่าถ้าคนมีความเร็วของไม้สูงๆปั๊บเนี่ยมันจะต้อง ถอยนะครับตำแหน่งตีเนี่ยให้ห่างออกจากจอเยอะๆเพื่อจะทำให้มันมีโอกาสหมุนได้ครบหนึ่งรอบ หลายๆคนที่มาทำห้องซ้อมกอล์ฟนะครับหรือว่า ผู้ทำห้องซ้อมกอล์ฟมือใหม่เนี่ยหลายๆคนไม่เข้าใจเรื่องนี้ อาจจะไม่ได้ศึกษาหรือว่ารู้แต่ว่าหลับหูหลับตานะครับขอให้ได้เข้าไปติดตั้งห้องก็เพียงแต่ว่าก็จบนะครับไม่ได้อธิบายให้ลูกค้าฟังว่าถ้าคุณมีความเร็วหัวไม้สูงสูงสปินน้อยๆปั๊บเนี่ยไอ้เจ้าเรดาร์ตรงนี้ครับมันจะไม่สามารถวัดสปินได้จริงๆมันจะเป็นการคำนวณอันนี้สำคัญมากนะครับหลายๆคนเนี่ยวางตำแหน่งของตัวจุดตี driver เนี่ยใกล้กับจอมากเกินไปมันก็อาจจะมีหลายๆผลเป็นการลดต้นทุนลดต้นทุนในการสร้างห้องของเขานะครับเพราะว่าเขาสามารถสร้างห้องให้ผนังมันตื้นๆได้นะครับผนังที่ หลายๆคนเวลา เวลาที่ใช้งานแล้วกลัวแช้งต้องการให้ผนังมันยื่นออกมาไกลนิดนึงนะครับทีนี้ทีมก่อสร้างที่เน้นขายของด้วยการ ทำ ห้องซ้อมกอล์ฟราคาประหยัดก็จะวางไว้ใกล้ๆทำให้เขาไม่ต้องทำผนังออกมาที่มันลึกมากขึ้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าการตี driver ตรงนี้ครับสปินมันจะเกิดจากการคำนวณไม่ใช่วัดจริงทีนี้ Trackman เข้าใจตรงนี้นะครับว่ามันมีปัญหาเรื่องนี้นะครับในการ วัดอัตราสปินของ driver ซึ่งต้องต้องใช้ตัว dot metallic dot ตรงนี้ครับเขาเลยผลิตตัวลูกกอล์ฟ RCT นี้ขึ้นมานะครับ RCT ตรงนี้มันจะมีแกนโลหะอยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพมาให้ดูนะครับว่าภาพตัดเป็นยังไงแต่วันนี้ผมจะตัดให้ดูด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปถึงตัว RCT เนี่ยมันจะมีข้อมูลของตัว Trackman นะครับเขาอธิบายว่าถ้าเราใช้ตัว Metallic Dot นะครับ เขาก็จะแนะนำว่า จุดที่เราตี driver กับจอเนี่ยมันควรจะห่างกันเท่าไหร่โดยเขาจะใช้ตัวเลข ball speed เป็นตัวกำหนดเขาจะมี ball speed recommend ไว้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ห้าค่า ห้าค่าเนี่ยครับมันจะมีระยะตำแหน่งวางลูกกอล์ฟสำหรับตี driver อยู่ทั้งหมด ห้า ตำแหน่งเหมือนกัน หนึ่งร้อยสี่สิบ ต้องวางอยู่ที่ สองจุดเก้า เมตร หนึ่งร้อยห้าสิบ สามจุดหนึ่ง หนึ่งร้อยหกสิบ สามจุดสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สามจุดห้า และ หนึ่งร้อยหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมง สามจุดเจ็ด เมตรนะครับที่ ball speed หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยมันก็คือ ball speed สำหรับคนที่มี ความเร็วหัวไม้ประมาณแถวๆเก้าสิบถึงร้อยแถวๆเนี้ยเขาก็สามารถสร้าง ball speed ได้แถวๆหนึ่งร้อยสี่สิบแล้ว นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบต้องวาง สองจุดเก้า เมตร ฉะนั้นคุณกลับไปดูบ้านของคุณเลยนะครับว่าถ้าคนสร้างห้องคนไหนเนี่ยครับที่วางตำแหน่งจุดตี driver ของคุณเนี่ยห่างจากจอแค่ สองจุดสี่ เมตร อันนี้คือผิดแล้วนะครับทำไมนะครับลูกกอล์ฟ RCT มันถึงจะดีกว่าลูกกอล์ฟธรรมดาที่ติด dot เพราะว่า RCT เนี่ยเวลาที่เขาเอาตัวโลหะเนี่ยมาหุ้มเนี่ยเขาไม่เหมือน metallic dot ที่มันมีแค่ จุดเดียว แต่ว่ามันมีรอบเลยนะครับมีรอบแล้วก็ล้อมรอบเลยเหมือนสานตะกร้อครับมันทำให้ระยะจุดตีของตำแหน่งลูกกอล์ฟเนี่ยครับห่างจอน้อยลงนะครับข้อมูลของ Trackman บอกว่าอย่างนี้ที่ ball speed นะครับย้ำว่า ball speed หนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ วางห่างแค่สองเมตรห้าสิบเพียงพอที่จะวัด spin ของ driver ให้มีความแม่นยำเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น metallic dot มันจะต้องวางสองเมตรเก้าสิบ สามเมตรสิบ แล้วก็สามเมตรสามสิบ แต่ว่า RCT วางตำแหน่งลูกกอล์ฟห่างจอแค่สองเมตรห้าสิบ ที่ ball speed หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วางห่างจอสองเมตรเจ็ดสิบ และก็ที่ ball speed สูงๆอย่างหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยวางห่างจอแค่สองเมตรแปดสิบ เพราะฉะนั้นห้องทุกห้องที่ผมสร้างให้กับลูกกอล์ฟที่ใช้ระบบเรดาร์นะครับ ผมเซตไว้กลางพรมอยู่ห่างจอสามเมตรสิบ มันจึงครอบคลุม ความเร็วหัวไม้สูงๆเรียบร้อยนะครับ ถ้าเราใช้ลูกกอล์ฟ RCT นะครับ อย่างนักกอล์ฟทั่วๆไป นักกอล์ฟตามบ้าน นักกอล์ฟสมัครเล่นอะไรเงี้ย ผมว่าร้อยบวกลบประมาณนี้นะครับร้อยบวกลบเนี่ยก็ใช้ RCT เนี่ยครับ ก็แถวแถวสองเมตรเจ็ดสิบเนี่ยครับ ก็เพียงพอแล้วสำหรับ การตี driver ห่างจากจอนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเนี่ยมีน้อยมากนะครับ มีอาจจะเฉพาะเฉพาะพวก Touring Pro นะครับ ที่มีclub head speed ไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ถึงจะสร้าง ball speed ได้แถวแถวหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับนักกอล์ฟที่ซ้อมในบ้านนะครับ แล้วก็อยากได้ spin แม่นๆ ยังไงก็ต้องใช้ Titleist RCT ไม่ว่าจะเป็นลูกกอล์ฟ Pro V วัน หรือ Pro V วัน X ก็ตาม แนะนำให้ใช้เลยนะครับ โดยทั่วไปของผมเนี่ย ผมจะวางตำแหน่งจุดตีของ driver นะครับ ในห้องซ้อมกอล์ฟอยู่ที่ สามจุดหนึ่ง เมตร ก็คือกลางพรมเนี่ยผมจะอยู่ประมาณ สามจุดหนึ่ง เมตร มันจะทำให้นักกอล์ฟทั่วๆไปที่ไม่ใช่พวกระบบ professional นะครับ ที่บอลมี ball speed สูงๆนะครับ สูงเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ อะไรเงี้ยครับ ตีได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าคนที่มีความลึกห้องน้อยกว่านั้นเนี่ย ผมก็จะย้ำเขาเสมอว่าพี่มันจะไม่สามารถวัด spin ได้จริงนะ spin มันจะเป็นการคำนวณพี่รับได้ไหม ถ้ารับได้ก็โอเค ตัวระบบเรดาร์ก็ลงห้องพี่ได้นะครับ แต่พี่ต้องรู้อย่างหนึ่งว่า spin ใน driver มันจะเป็นการคำนวณไม่ใช่วัดจริง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอ spin เยอะหลายคนรู้อยู่แล้วว่า ระยะ carry สั้นลง ระยะ total ก็สั้นด้วย เพราะมันวิ่งน้อย ตกสั้นวิ่งน้อยนะครับทำให้การซ้อม driver สำหรับระบบเรดาร์ถ้าคุณไม่ได้วัด spin เนี่ยได้จริงเนี่ยมันยังมีปัญหามากๆทำให้เข้าใจระยะ driver มันผิดพลาด ตรงนี้เดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะครับว่า สองลูกนี้มันต่างกันยังไง ตรงนี้ RCT นะครับมันจะมี โลหะหุ้มอยู่ข้างในเป็นปลอกหุ้มอยู่ข้างในนะภาพตัดมันจะชัดกว่า เดี๋ยววันนี้ผมจะตัดให้ดูว่ามันมีจริงๆไหมนี่อันนี้เป็น Pro V วัน X นะครับ RCT ของ Titleist นะครับ ขาดละ นะครับ มันจะมีซ่อนอยู่แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องค้นนิดนึง นะครับมันจะต้องปอกเปลือกนิดนึงนะครับแล้วก็ดูว่ามันซ่อนอยู่ตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมขอดูนิดนึง มันจะมีไม่ได้เยอะมากนะเพราะเยอะมากลูกกอล์ฟมันจะหนักเดี๋ยวผมจะหาว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วผมจะแงะออกมาดูนี่พยายามหาอยู่ ว่ามันอยู่แถวไหนเราอาจจะต้องแงะออกมาหน่อยหนึ่งเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาตรงนี้ตัดอีกรอบหนึ่งนะครับมันจะต้องตัดเปลือกนี้มาอีกรอบหนึ่ง ถ้าดูภาพตัดจะจะรู้ว่ามันมันเหมือนตะกร้ออ่ะมันมันสานกันอยู่มันไม่ได้เป็นตลอดแกนกลางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องค้นหานิดนึงว่ามันอยู่ตรงไหน ผมจะต้องผ่าครึ่งหนึ่งเพื่อหามันให้เจอ ว่ามันอยู่ตรงไหนกันแน่ ลูกตัวนี้จะแพงกว่าลูกปริวันปกติ อยู่แก๊กหนึ่ง นะครับ นี่อยู่นี้ เดี๋ยวดูภาพตัดก็จะเข้าใจนะครับผมนึกว่ามันหายากครับต้องส่องดูถึงจะเจอ นะครับนี่แหละก็คือตัวลูกกอล์ฟ Pro V วัน X RCT นะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้ มันไม่ได้หนามากเพราะว่าถ้าหนาเกินไปลูกกอล์ฟตัวนี้มันจะหนักเกินไปตัวนี้นะครับบอกนิดนึงว่ามันเอาไว้ใช้ใน indoor นะครับใช้ในห้องซ้อมกอล์ฟแบบ Home Golf Simulator นะครับไม่ได้ใช้ออกรอบออกรอบแล้วใช้เป็น Pro V วันปกติ ไหนๆเราก็ผ่าแล้วเดี๋ยวผมจะผ่าตัว Pro V วัน X ให้ดูด้วยนะครับที่เป็นลูกปกติ อ่ะมา เรียบร้อย เนื้อตรงนี้ไม่ไม่น่ามีนะครับตัว โลหะที่อยู่ใน ที่สานเป็นคล้ายๆตะกร้ออยู่ข้างในนะครับ อ่า RCT เป็นอย่างนี้ มีสี่ชั้นเท่ากัน แต่คนละสีนะคนละสีไม่ไม่ได้มีนัยยะสำคัญนะให้รู้ว่ารายการผลิตตรงเนี้ยอันเนี้ยถ้าสีไส้ในเป็นอย่างเงี้ยก็คือ RCT ไส้ในอย่างเงี้ยก็เป็น Pro V วัน X ปกตินะครับ มีสี่ชั้น แกนกลางมีสองชั้น แล้วก็ มีเปลือกแล้วก็ ตรงนี้เป็น เป็นคล้ายๆว่าวงนอกตรงนี้เอาไว้หุ้มแกนกลางอีกทีหนึ่งเป็นเป็นตัวแข็งเอาไว้กดให้แกนกลางมันยุบตัว ส่วนข้างในข้างนอกเนี่ยมันเป็นแกนนุ่มๆเอาไว้สร้างสปริง เรียบร้อย คนที่ใช้ระบบเรดาร์ไม่ว่าจะเป็น Trackman หรือ Flightscope แนะนำว่าให้ซื้อลูกกอล์ฟ Pro V one X หรือ Pro V one RCT ไปใช้ในห้องซ้อมกอล์ฟนะครับ จะทำให้ระยะต่างๆ ที่คุณใช้ในการซ้อมกอล์ฟเนี่ยแม่นยำมากขึ้นโดยเฉพาะ driver นะครับ